สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนครับ คือเก่าเช่นเดิมครับอนันต์ออนทัวร์ครับผ้าพ่อแม่เอื้อยน้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับ พอลงมาหยาปงเขียวตื้อๆจังซี่ครับอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเด้อตัวสองตัวอ้าวมื้อนี้พามาเบิ่งเอางัวคู่ต้นนะครับเนาะนี่ครับบ้านหนองคูล่อง ตำบลล้อมค้อม อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับจากเมืองพลมาบ้านครับประมาณห้าหกโล ครับมื้อนี้มีเด็ดๆด้วยครับมีควายน้อย ที่เขาเจ้าแยกแม่ไป ผู้ต้นเอาแต่ลูกมาราคา สองพัน สามพัน เลยถือๆครับหลายโตครับควายน้อยเอาพี่น้องเด้อครับมักเลี้ยง หากำไรไว้ๆนี่ครับหาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ถ่ายคลิปเนาะครับ พาไปเบิ่งควายน้อยเนาะครับเนาะ เอาช่วงแรกเบิ่งไปพบไปพ้อกับผู้ต้นอยู่นะครับเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผู้ต้น
ครับ สวัสดีอนันต์ทั่วครับห่างหายไปโดนครับผม
โอ้บ่ได้พ้อกัน
บ่ได้พ้อกันโดนครับ
แรมเดือนเลย
ครับ
<laughs>
อ่าเป็นจั่งใดน้อพ่อแม่พี่น้องครับอยู่ดีสำบายครับผม
อ่า
มื้อนี้ผมครับไอ้นั่นกะพาเบิ่งมาเบิ่งงัวคือเก่าครับมื้อนี้มีงัวแม่ลูกอยู่สองโคมครับแล้วก็แม่สาวกำพร้าน้อย
เออ
อยู่ตัวหนึงครับผม
อืม
แล้วก็ควาย ครับควายที่
ควายน้อยประเภท
ควายน้อยเพศผู้เพศเมียราคาราคาอ่าหลักพัน
โอ
ก็คือ้ว่ามันเป็นการว่าเฮาไปเฮาไปเอามาแต่อ่าไถ่ชีพเพิ่นมาจากแต่สนาม เพราะว่าตัวแม่เพิ่นข้ามต่างประเทศแล้ว
อ๋อ อ๋อไปเวียดนาม
แม่นครับตัวแม่เพิ่นไปเวียดนามครับผมเพราะเวียดนามเพิ่นบ่เอางัวควายน้อยไป
อืมอืม
เฮาก็ไปเอามาเก็บมาไว้ให้แต่พ่อแม่พี่น้องผู้ใด
อยากได้
ทุนน้อยอยากได้ครับผม เอาไปเลี้ยง
ผู้ผู้เงินมาหลายเนาะ
ครับเฮ็ดเลี้ยงงัวน้อยจังได๋ก็มีแต่กำไรครับผม
ประเภทหมื่นหนึ่งในสี่ตัวตัวนี้
แม่นครับผม <laughs> ครับผม
เด็ดครับพี่น้องเอาบ่มีขาดทุน
ครับผม
อ่ะครับวันนี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่
ครับ
โดนๆแล้วแล้วครับพี่น้องลืมกัน
ครับ
อ่ะช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทรศัพท์ผมครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หก เก้าครับ
เบอร์นี้
หรือว่าเบอร์นี้ครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับ
อืม
อันซื้องัวจากคอกจากฟาร์มผมครับรับประกันครับยี่สิบวันครับหลังออกจากฟาร์มครับ
ยี่สิบมื้อ
ยี่สิบมือครับผม ยี่สิบมือออกจากประกันสากลทุกอย่างครับผม
อืม
ครับ
บัดนี้ราคาเปิดต่อไปนี้ต่อรองได้บ่
ราคาเปิดไว้ต่อรองได้ครับอ่างัวนี่งัวนี่แม่ลูกนี่สามารถต่อรองได้แต่ว่าอ่าควายน้อยนี่กับแม่กำพร้านี่ผมสิเปิดแล้วก็
ให้พี่น้องส่งเอง
เปิดให้พี่น้อง
รับเอง
รับเองครับผมเพราะว่าเป็นหลักพันแล้วครับ
อ๋อ อืมเพราะมัน
เพราะเฮาก็แค่ว่าเฮาไทยชีพเพิ่นมาซื้อ
อืม
ครับผมผู้ใดสิเอาไปเป็นสะพานบุญต่อกะโทรมาได้ครับผม
เอาแต่ เอาแต่ค่าขนส่งเนาะ
แม่นครับผม
ส่งฟรีเท่าใดก่อน
อ่าส่งฟรีร้อยกิโลครับผม
อันงัวเนาะแต่ว่าควายบ่ส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับงัวครับ ครับควายบ่ส่งฟรีครับควายก็คือแม่นครับยกไปเลยจังซี่ครับ
ให้พี่น้องเสียค่ารถเอาเอง อ้าวบัดราคานี่ก็บ่ได้ต่อเนาะควายเนาะ
ครับครับแม่นครับราคาก็คือ
มันเป็นควายน้อยราคาเบาๆครับ
ราคาเบาๆหลักพันครับ
ตัวที่หนึ่ง
สามใบเท่าสี่ใบเท่าครับ
เบิ่งเบิ่งงัวก่อนเนาะ
ครับเบิ่งงัวก็ได้ครับ
เอาตัวใดครับตัวที่หนึ่งงัว
เอาแม่เบิ่งลงมึงแม่นี่ก่อนก็ได้ครับเนี่ย
โอ้แม่นี่คือคุณแท้
แม่นี่ดู เค เอฟ สามอันหกแปดครับ เค เอฟหกแปด
ปื๊ดคุณครับคุณแน่เลยมึง
งัวงามงัวงามครับตัวนี้
ย่างมาให้คนบ่ายวันนี้แม่
ครับผม
สูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูงร้ ร้อยสี่สิบแปดเกือบห้าสิบพุ่นละครับ
ท่านได้ลูกได้เต้าไป
บ่ครับท่านได้ขึ้นอยู่ครับ
ขึ้นกับพ่นขึ้น
บ่ครับ
อายุหลายปานใดแล้ว
อายุสิประมาณสิเข้าสองปีนี่นะไอ้
สิเข้าสองปี
ร้อยห้าสิบเจ็ดบ่ได้
สูงร้อยห้าสิบแปดปาดโท
ร้อยห้าสิบเจ็ด
เออร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับผม
เอาหาเจ็ดหาแปดนี่ให้เพิ่นบรดครับ
ครับ
โอ้แดงอุ้มชุมอุ้มทุมงามดีเด้อ
ครับผม
ข้อขาเล็บอืมเขาท่าเขาท่าแหละพี่น้องบัดนี้
มันอยากออกกล้องน้ำที่แรกว่าสิบ่ปล่อยบ่เปิด
อืม ผู้ เออ
วันนี้มันอยากออกมาเนี่ยก็เปิดให้ไปพี่น้องพ่อพี่น้องครับผม
เปิดให้พี่น้องเลยดิไม่ใหญ่สูงร้อยห้าสิบ เจ็ด
ครับ
บ่ธรรมดาเด้อ
ง่วงงามครับง่วงงาม
เบิ่งโค่นหางเด้อเลยพี่น้องโค่นหางเครื่องดำลำหางตรง
เชื่องดี
คอเล็บขาใหญ่ครับ
เชื่องดีไอ้
เปิดขานำเต้นน้ำล่างครับพี่น้อง อือหือเงาเนาะหนังหนาเนาะ
มาเร็ว เงาครับหนังหนา ง่วงงามพูดแล้ว
คุณดี คุณที่ละมองมันมักหลาย
คุณดีครับเป็นตะนายบ่ต้องห่วงเลยครับนี่
คุณอะ บ้านนี้ ในใหญ่เนี่ยหนาสิเปิดราคาหลายปานใด
สามหมื่นเก้าห้าร้อยครับแม่นี่
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับแม่นี่
ส่งฟรีเลยโล
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
เอ้า พี่น้องขันอยากได้แม่พันธุ์เอาไปเป็นแม่บอกแม่คอกแม่ลักแม่ค่ายด้วยครับเด้อ
ครับ
อยากได้ตัวใหญ่ๆเงา
ครับ
สดๆจังซี่ครับอ่าโทรมา คู่ต้นก็สิส่งให้เลยเด้อครับร้อยโลส่งให้ฟรีต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
นี่ครับ ให้มาเบิ่งตัวจริง
ให้มาเบิ่งตัวจริงตัวแท้ครับไอ้
ให้มาเบิ่งตาเนื้อ ตาเปล่าเลยครับเบิ่งบนตาเนื้อเจ้าของเลยก็ได้
แม่น แต่สิเป็น ว่าแม่นี่สิว่าละอยู่กับบ่ติงบ่ถีบบ่ติง
เบิ่งแล้วนี่อยากได้แน่นอนครับเป็นคุณ
ตัวใหญ่กับคุณดีต่างหาก
อ่าประเภทผมมักงัวคุณๆนะครับเด้อ
ครับผม
มามาแม่นี่เลยเห็นบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังครับ
อ่า เอาพี่น้องครับ แจ้งเตือนพี่น้องไว้เด้อน้ำเพจครับผมเห็นลงหลายครับเพจ ฟาร์มนั้นฟาร์มนี้ขายงัวแม่ลูกซื้อสองในสามหน้านาเปิดไว้สองหมื่น ห้าสองหมื่นเจ็ดจะไปเสียเลยครับเด้อ
อย่าไปเสียเด้อครับเด้อ
ห้ามเสียเป็นเด็ดขาดครับ
เพจอันนั้นน่ะเพจอันยัง
แต่ว่าคนคอมเมนต์ไปอยากอยากได้อยากได้หลายหลายเนี่ย
หลายหลาย
เขาเสียให้เฮามัดจำด้วยครับ
แมนครับผม
มัดจำคนเฮานี่มาของถือ
มาของถึกปะเนี่ย
อืม มัดจำพันก็ได้สองพันก็ได้มือหนึงเขาได้สิบคนบ่น้อยบาท
แมน หลายวันน้อยบาทแล้วครับ
ยาได้พี่น้องเด้อในเพจในเพจ
อันนี้มีตัวแท้เลยแพทย์เนี่ย
อันนี้ของจริงครับของจริง
ของจริงของจริงคุณล่ะ
อ่าคุณนะ
ท่วมสีท่วมรถแล้วคุณล่ะ
เอ้ยใหญ่ถึงเนาะ
นี่ครับ
อันนี้แจ้งเตือนไว้เนาะ
แจ้งเตือนกันไว้ไอ้
อ่าเอาบัดนี้ตัวตัวที่ตัวที่สองครับบาทนี่พี่น้อง
เบอร์ที่สองกับแม่นี่ก็ได้ครับนี่
เอาแม่นี่หลดแม่แดงๆอยู่เนาะ
แม่แดงๆครับลูกสาวครับ
อู้แม่นี่ก็แดงครับแดงแน่ครับ โอ้โหแม่นี่มันยางน้ำข้นเลยเหรอพี่น้องเหรอเบิ่ง
มันยางน้ำข้นเลย
อาดยางน้ำข้นเลยเหรอเบิ่ง
ยางน้ำเจ้าของ
มันสิไปนอนน้ำเฮาตัวนี้เนาะ
แม่นมันคุ้นแห้งเลยครับ
<laughs> เบอร์ที่หนึ่งนี่คุณครับ
อันนี้ก็ลูกอันสาวพริกแดงครับเนี่ย
เบอร์ที่สองครับลูกสาวพริกแดงจักเดือนครับ
ใบหลอดใบหลอดครบครับ
ฮะ
ใบหลอดครบเดือนกว่าสิเข้าสองเดือน
เอาเดือนกว่าแล้วเดือนกว่าเดือนกว่ายังพันพ่อสองเดือนคักโอ้หนางามหนางาม
แมน อุ้ยแม่แม่สีเข้มเลย
หนางามหนังหนาเลยครับเด้อข้อหนาน้ำใต้น้ำรางย่น
ครับ
ข้อขาเล็บ บันทายครับกล้ามเนื้อ
แม่แม่ก็สดได้สดได้งามอีก
ให้เนื้อให้ออกมาเป็นมัดเลยเนาะโอ้โหตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
เป็นงัวลูกตัวที่สองเด้อครับเด้อนี่นี่นี่ คุณอ่ะ อืม หลังนี่ล่องเลยเด้พี่น้อง
แม่นอันแม่เพิ่นเคยได้ลูกแฝดครับลูกลูกแรก
เดือนกว่า แม่นี่ชุดแรกเป็นลูกแฝด
แม่นลูกแฝดผู้ครับ
ลูกแฝดผู้
แม่น
ตัวที่สอง
เฮ้ย
ได้เดียวตัวแม่
ได้เดียวตัวแม่
แม่เพิ่นสูงหลายไปเลยครับ
โอ้แม่เพิ่นสิร้อยห้าสิบอยู่ครับ
อ่ะอยู่วางบางนี่เนาะ
ครับร้อยห้าสิบเห็น
นาจะไปร้อยห้าสิบนี่ละนาชนๆนี่แหละพี่น้อง
ครับ
กินยาดีแม่นี่ได้ครับเด้อกินยาดีสีแดงฉ่ำๆให้ลูกงามคอขาเล็บครับหน้าตาติดบงติดโบดนุ่มเนิ่มเต้าดีเต้าสวยครับ อ่าเปิดไปราคาได้ครับชุดแม่ลูกเนี่ย
แม่นี่เปิดไว้ที่สองหมื่นแปดพันบาทครับ
สองหมื่นแปดพันครับพี่น้อง
ไปเอกสารครบด้วยครับเนี่ย
นี่ครับเด้อ นี่ของจริงสองหมื่นแปดพันต่อรองได้
ครับ เอาลองได้ครับ
ต่อสักคนครับพี่น้องต่อสักคนแล้วก็สิส่งให้เลยครับนี่
ครับ ครับ
ร้อยโล
มีใบมีหลอดครับ
เอกสารครบด้วยครับแม่นี่
เอกสารครบ จดเอฟได้แล้วอีน้อยๆนี่
นี่เอา เบิ่งในหลายมุมเบิ่งในหลายมุม เอาอนาคตไกลครับลูกสาวเพิ่นน่ะ
เบิ่งเลยครับ
นี่นี่นี่ โอ้หนางามเลยโง่หน่อยสิครับหนางาม หนังข้อหลายหนังข้อหลายครับพี่น้อง ราคาต่อรองได้ด้วยครับเด้อราคานี้ต่อรองได้เลยก็ ส่งฟรีอีกร้อยโลครับ นี่ ให้พี่น้องว่าเปลี่ยนเข้าให้แม่แน่ก็สิเปลี่ยนเนาะ
ครับ
ต่อไปเบอร์ที่สามครับ
บทที่สามแม่ลูกครับแม่นี่นี่บ่ให้ลูกกินนมเหรอเฮ้ยแม่เพิ่นสิท้อง
มาครับ แม่ลูกลูกแม่คือกัน
ครับ
แม่เพิ่นออกสีเหลืองๆมนๆ
งัวบด เท่าบด
แต่ว่าติดเท่าด้วยครับเด้อเป็นว่าเท่าโบดลูกโตแม่จักเดือนครับลูกเพิ่น
ติดเท่า แม่ลูกนี่ประมาณสี่ถึงห้าเดือนแล้วครับแม่บ่ให้กินนมแล้วแม่
หมายว่าแม่นติดท้องบ่
แม่นสิท้องหรือจังไดผมก็บ่แน่ใจละเบิ่งบ่
แม่ส้นลูกหรอบ่
แม่นครับบ่ให้ลูกกินนมแล้วลูกคุ้มกินนมว่าซั่น
บ่อยากให้ลูกกินนมเด้อพี่น้องเด้อนั่นๆๆบ่อยากให้ลูกกินนมแล้วเอาวนเพิ่นติดท้องบ่
ครับ ผมก็ว่าอยู่เอาไปตรวจเอาครับผมบ่ได้ตรวจให้
อืมเอาเอาไปตรวจเอาครับอีกจักเดือนสองเดือนค่อยตรวจเนาะ
แม่นครับผม
ลูกตัวที่ใดเพิ่นนอนนี่เนาะ
อันนี้ลูกตัวที่สองคือกันครับ
ลูกตัวที่สองแต่ว่าแม่ออกสีเหลืองๆมนๆแต่ว่าลูกแดงแดงพี่น้องลูกงามงามลูกติดโบดจัดคือกัน
ลูกแม่อีกต่างหาก แม่น ลูกงามอ้าย ครับ
แม่เพิ่นเป็นเท่าโบดครับนี่สูงเท่าไหร่ก่อนแม่
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับอ้าย
เห็นครับแม่เพิ่นร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับ
ราคาเด้ครับชุดนี้
แม่นี่เปิดไว้สองหมื่นสี่ครับผม
อ้าวเบาๆครับสองหมื่นสี่
เบาๆ
ให้ลูกงามๆเลยเด้อครับเด้อ
ให้ลูกงามๆลูกเทพๆแล้วครับ
ได้ลูกเทียบๆลูกงามนี่สองหมื่นสี่เอาต่อเอาครับต่อเอา
ครับนี่แหละ
ต่อรองได้ละก็ส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับผม
หักออกไปอีกนะครับเนาะนี่ครับ
พอรัดมาได้พ่อ
โอ้เอา เดี๋ยวอะไรหัว ลูกคนมาเนาะ
ครับผม
นี่นี่นี่ ไปหาหมูครับ เครื่องน้ำปื้อเนาะโอ้เอา
เครื่องน้ำปื้อๆเลยไอ้บ่ผิดหวัง
เนื้อหนังดีง่วงไหมนี่แต่ว่าสีเพิ่นออกสีนี่ครับเป็นเท่าโบดด้วยครับเด้อ ว่าเท่าโบดไฟหางนี่อุลัวเล็บคอดี น้ำเต็มร่างก็อ่อนต้นด้วยเนาะแต่ว่าให้ลูกงามครับ
ครับ ลูกงามสุดยอดได้
ยันลูกก็ได้ครับยันลูกแล้วน่าจะติดท้องหรือจังใดนี่ละ บ่แน่ใจนี่นี่ลูกสาวเพิ่นลูกตัวที่สองเนาะ
ดูที่สองไอ้
เอาราคานี้ต่อรองครับส่งให้เลย
ต่อรองกันได้ครับ
บัดนี้สิไปพาไปเบิ่งของดี
ครับ
พี่น้องเงินน้อยๆครับอยากได้ได้หลายตัว ตัวละสองสามพันไปหนีเลยครับเด้อไปเบิ่งคุ้ยครับพี่น้องสายคุ้ย
นี่ครับ บัดนี้งัวกำพร้าไอ้
มีคุ้ยหน่อยเนาะ
งัวงัว
นะ
งัว
เอางัวซะก่อนสิ
ครับผมนี่
เอางัว
หุ้นหู้ครับ
มามาเบิ่งอีกตัวนึงครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นงัวแม่นไปใส่นี่
โอ้ยบัดนี้แม่ก็ไปเวียดนามเหมือนกันครับเนี่ย
โอ้ ตัวนี้แม่ก็โอ้เพศเมียสมตัวนี้แม่
หู้หลาย เพศเมียหู้คักไอ้
โอ้เพศเมียสีแดง
อุ้ยงามเด้นี่
ใจไว้ดีดี
นอกแต่นอกตั้งโจก็ดีดี
อายุนี่หลายปานใดหน่อยเนาะ
ประมาณสี่ถึงสี่เดือนนี่แหละสี่เดือนห้าเดือน
อายุสี่ถึงห้าเดือน
ครับ
อืมเอา
หู้หลายง่อยหน่อยอีบุญรอด
ผู้มักจังสี่นะครับเด้อ
แม่นครับเอาไปเลี้ยง
เนี่ย รุ่นนี้นี่ ใหญ่ไหมครับสามเดือนนี่อาญะเลยครับนี่คันพี่น้องใส่ใจดีๆนี่
ครับผม
ว่าแต่บ่ปล่อยถิ่มปล่อยเกิน
แม่นครับ
เนี่ยอาญะกำไรมากเลยครับ
ถึงว่า
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกพันห้าครับ
หกพันหานี่พี่น้อง
แม่นครับ
ต่อรองดีอีก
ต่อได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อย
ครับ
ส่งให้อีกร้อยโลคือเก่า
ครับผม
อ้าวเขาท้าอีบุญรอด
บุญรอดครับ
นี่ครับอันซุ่มเวียดนามบ่มัก
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอาตัวง่วน
หู้หู้คักงัวตัวนี้
ตัวเนื้อเด้อครับเด้อ
ผู้ใดผู้ใดเอาไปงมหน่อยเอาไปไว้ทิมไว้บ้านก็ได้ว่าเป็นหยังเลย
โอ้ยที่ในบ้านสี่ห้าปีนี่
ครับ
เตรียมคอกหมดแล้ว
แม่นหู้คักหลายงัวตัวนี้
บ่ให้ทิมๆไว้ ลงไปเที่ยวกรุงเทพบ่
ครับ สีก็ดี
สามสี่ปีค่อยมาลูกสามตัวแล้ว
สีก็ดีอีบุญรอด
สองตัวแล้ว เออเอา
ไทยมันมา
พี่น้องพี่น้องราคานี่เอาต่อได้อีกคือเก่า บัดนี้จะค่อยไม่น่าที่คุยหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับบัดนี้ไปเบิ่งควายครับบัดเนี่ย
ไปเบิ่งคุยครับห้องแตกเซลๆอยู่ครับพี่น้อง ไม่มกองกันอันนะ มีแต่ตัวแม่เด้อตัวผู้ก็มี
ตัวผู้ตัวผู้สองตัวตัวแม่อ่า
โอ้อันนี้ตัวแม่ติอันนี้ก็ตัวแม่
อันนั้นกับตัวแม่ครับ อันนี้ตัวแม่
โอ้ยพี่น้องพี่น้องแล้วเบิ่ง
โอ้แต่เดี๋ยวต้นศาสตร์ผู้ใดผู้ใด ผู้ใดมีเงินมีทุนมีพื้นที่ครับผม
โอ้อยากมีเงินจากหมื่นเด้นี่หมื่นหนึ่งได้สามโตพอดีแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับผม
ไม่ เลี้ยงอีกห้าปีเบิ่งเนี่ย
แม่น
หรือสามปีเนี่ย
ครับ
สามปีได้ลูกตัวหนึ่งนี่เนาะ
ครับ ไทยเพิ่นเบิ่งรถครับมันสิมีราคาแม่แม่นี่นี่สิใหญ่กว่าหมู่อีสาวน้อยนี่แม่นี่สิสี่พันห้าเนี่ย
ตัวนี้สี่พันห้า
ครับแม่นี่สี่พันห้า
ตัวนี้นะจักเดือนประมาณจักเดือนเนาะตัวนี้เนาะ
ห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือน
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้กล้ามเนื้อดีเนาะ
กล้ามเนื้อดีไอ้
กล้ามเนื้อท้าย
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบบ่ได้อยู่เนี่ย
ท้ายตัวนุ่นดี
เพราะว่าเวียดนามเขาเลือกเอาแต่ควายแม่ลูกแม่
เขาเรียกเอาแต่แม่ใหญ่ๆบ่
แม่ใหญ่ๆไปอยู่แล้ว
บ้านนี้มันไปเป็นเนื้อเนาะแม่มันเนาะ
ไปเป็นเนื้อครับแม่มัน
ทิ่มตัวลูกไว้บ้านนี้พี่น้องตัวนี้สี่พันห้า
กินหญ้า แม่นครับ ตัวแม่ด้วยครับ
สี่พันห้านี่ต่อได้บ่เนี่ย
อันแม่นี่คือราคาหมองเอาเลยครับชุดนี่
ควายทุกตัวอยู่นี่คือเอาเลย
เอาเลยอ้ายเพราะว่ามันเป็นราคาเฮาบ่ได้เปิดผ่านหลายเฮาเป็นราคาที่แบบว่าเฮาเอามาแล้วครับก็
เอามา ส่งให้
ก็คือเฮาเฮาเลยต้นศาสตร์เพิ่นเนาะเอาง่ายๆซะ
อืม
บัดนี้แม่เพิ่นไปเป็นเนื้อเบิดแล้ว
อืมตาลิตน
ไปไปเวียดนามไปเมืองจีนเบิดแล้ว
ตาลิตนตาลิตน
กัมพูชาบัดนี้ก็สิ หาผู้ใจดีรับอุปการะไปเลี้ยงดูกินหญ้าเป็นแล้วเนาะน้ำได้แล้ว
ไปเลี้ยง สี่พันห้า
สี่พันห้าตัวนี้ตัวแม่ครับ
ปีหน้าดิหมื่นแท้
แม่นจังได๋ก็บ่ขาดทุนครับเนี่ย
ปีหน้าดิหมื่นสุดโตครับเนี่ย
แม่นครับ ตัวตัวอ่าตัวมีตัวนี้แหละครับสี่พันห้านอกนั่น
มีตัวนี้ราคาสูงกว่ามูลบ่
แม่แล้วก็แม่นั่นครับ แล้วก็อีแม่สาวใหญ่นั่น
บัดนี้ แม่สาวใหญ่นี่ราคาใดนี่
แม่สาวนี่ราคาไว้เจ็ดพันครับผม
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาท้
โอ
ต้นเนื้อก็ได้แล้วได้นั่น
ได้แล้วเนาะเขาขากันเขาเฮ็ดเนื้อกันราคานี่แล้วเนาะ
แม่นครับ เจ็ดพันนั่นตัวนั้น
ไปเลี้ยงครับท้ายหนาดีไหมนี่เนาะ
โอ้ทายดีสุดโตเลยเหมือน
ท้ายหนาดี
ครับ
เอา
อันนี้ตัวแม่
ที่ปัญหานี่สูงมันร้อยยี่สิบห้าหรอบ่
ได้ฮอดแล้วครับไอ้ฮอดแล้วฮอดแล้ว
พอแล้วเนาะร้อยยี่สิบห้าเนาะตัวนี้นะครับ
ครับ
อันเพิ่นนี่แหละวะผ้ามูอยู่อยู่เนี่ย
แม่นมีละเอื้อยเพิ่นพาอยู่หมู่อยู่อันนี้รุ่นรุ่นนี้สิเป็นตัวละสามพันห้า
ผ้าน้อง ใช้ตัวไหน
อ่าตัวตัวผู้สะรุ่นนี่
อ๋อ ตัวนี้ตัวผูนบ่
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่บ่
ตัวผู้สิเป็นอันสามพันห้าตัวตัวแม่สิเป็นสามพันเก้า
อันนี้สามพันเก้าบ่
แม่แม่นครับตัวแม่สามพันเก้า
อ่าตัวนี้สามพันเก้าด้วยครับเด้อนี่นี่สามพันเก้า
สามพันเก้า
อืม
ตัวผู้สิเป็นสามพันห้ามีตัวผู้สองตัว
ขันตัวผู้สองตัวนี่สามพันห้า
ครับตัวผู้สองตัวตัวแม่
อัน
สามตัว
อันซุ้มน้อยๆนี่ประมาณจักเดือนเนาะ
สองเดือนแล้วล่ะครับไอ้
สองเดือนขึ้นสุดโตนบ่
ครับ
โอ้ยแต่ได้โตนทันนี่ไหม
แม่นกับจังหวะนี่
อันนี้ตัวผู้เนาะนี่เนาะ
ตัวผู้สองตัวไอ้
อันนี้นี่สองพันหารบ่
อ่าตัวผู้นี่สามพันห้า
เออสามพันหานี่บ่
ครับผมนี่นี่กล้ามเนื้อดีดีเด้
โอ้เขาทาเขาทาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งงัวน้อยตัวนี้ผ้าผ้าน้องอยู่พี่น้องเลยเบิ่ง
ครับกล้วยหน่อยกินยาเป็นวัตถุโตแล้ว
เฮ้ยหมอไปหมดเลยเพียงเลยเนี่ย
มองไปวัดรถครับ
แล้วนี่ต้นมาตัว ไม่หมดเลยเนาะ
ครับผมไอ้
นี่นี่นี่อุ้ยเดี๋ยวเบิ่ง
แล้วเบิ่งพุ่นล่ะ
จักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกตัว
เอา หกตัว
ตัวผู้สามพันห้าตัวเมียสามพันเก้าแต่ว่าตัวเอื้อยใหญ่มูนี่สี่พันห้า
มีมีตัวเดียวสี่พันหานี่เนาะ
แมนครับผม
ครับตัวนั้นเจ็ดพัน
ตอนนั้นเจ็ดพันนั่นแหละ
ตัวใหญ่นั่นเจ็ดพัน
ครับแมน
นอกนั้นหมูเนี่ย
ครับ
สี่ห้าตัวนี่ตัวผู้นี่สามพันหา
สามพันห้า
ตัวแม่สามพันเก้า
แมนครับ
นี่เด้อครับเด้อตัวแม่สามตัว
ตัวแม่สามตัวผู้สอง
ตัวผู้สอง
แล้วก็อีนั่นอีนั่นก็ตัวแม่สี่พันห้านั่น
อัน เออ
ผู้ใดงบดีมันกล้ามเนื้อดีดีผมมา
อันอันอันนู้นนี่นะเนี่ยน้อยๆใต้ตัวนี้นะนี่แม่
แมน ครับ
อันนี้บ้านถึงสองเดือนเลยนี่
แม่นล่ะครับอันตัวผู้อันตัวผู้
อันตัวผู้บ่
แม่นครับ
นี่เหลือตัวผู้โอ้ขาใหญ่ดีตัวนี้เนาะ
โอ้ขาใหญ่เอาคันคันคันแม่บ่ใหญ่เวียดนามเขาบ่เอาได้ครับ
เออแม่นแม่น
มันก็เกิดจากแม่ใหญ่ทั้งนั้น
เวียดนามมันเสียวแม่ใหญ่แม่อ้วนแม่หนา
แม่นครับ น้ำนมน้ำนมแม่ดีสุดโตแล้วเบิ่งสัน
อืม เมือง
เบิ่งลูกโลดพุ่นล่ะ
ครับมิฉะนั้นงัวมูนี่นี่แม่โตใหญ่สุดโตเลยครับเด้อ
แม่นครับ
แม่เป็นตัวดีสุดโต
แล้วเบิ่งกล้ามเนื้อบักน้อยๆนี่เปียงนี่เบิ่งเปียงโอ้สุดยอดเลยนี่
ตัวผู้มีสองตัวด้วยครับตัวยืน นี่ครับสามพันเก้าเด้อครับเด้อตัวผู้สองตัวตัวละสาม
ตัวผู้สามพันห้านั่น
เออตัวละสามพันห้า
แม่น
นี่ นอกนั้นนี่นี่ครับสามพันห้า
สามพันห้า
อันตัวนี้สามพันเก้าเนี่ยตัวแม่นี่
สามพันเก้าตัวแม่
เออตัวแม่นี่ มีแพงกว่าหมูตัวนี้เนาะ
อีอันนี่มันนั่นเจ็ดพันตะเนื้อก็ได้แล้วครับเนี่ย
เจ็ดพัน เจ็ดพันกับแม่นั่น
สี่พันห้า
สี่พันห้า
แม่นั่น
เอาพี่น้องมาเนี่ย โอ้ยเอาสามีเหรอผมตาลิตัวนั่นวะ
ครับแม่น
ถ้าโดนไปเลยครับผมแหง ตาลิตัวไม่
แต่ที่ต้นศาสตร์ก็จังว่าโอ้ยผู้ใดมาผู้ใดมีเงินมาเอาไปไว้เลี้ยงเอาไว้บ้านครับ
หมอบิม หมอไปหมดไม่เบิ่งเสียงห้องพี่น้องเบิ่ง
มองไปเบิด มันก็ห้องให้แม่มือเดียวเลยล่ะครับจักน้อ่ยก็เศร้าแล้ว
แม มห้องสนั่นปันพื้นเลยบัด ห้องหาแม่แล้วเนี่ย โอ้ยเบิ่งห้องบัด <laughs> โอ้ยอยากเอาเหมาไปหมดเด้นี่แม่
แม่นครับมันราคาเท่านี้เฮ็ดจังได๋ก็ได้แต่
อืม คันเหมาไปหมดก็สิลดได้แน่จ้ะล่ะว่า
แม่นครับคันเมาเบิดก็สิเว้ากันได้แน่อยู่ครับ
เอาพี่น้อง
พุ่นน่ะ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 
เหมาไปหมดบางหมู่น้อยๆนี่ก็ได้เนาะนี่เนาะ
พุ่นน่ะ โอ้ไปนำกัน
ก็สิลดได้อยู่เนี่ยเนี่ยพอมันส่งหม่องเดียว ตอนนี้ตัวนี้อีกหลาเอ้ยเบิ่ง
ตัวแม่
เกี่ยขี้ต้มลมอ้อมแหลมแอมอยู่
นอนน้ำนี่นอนบวกพี่ไอ้มาเบิ่งเปียงธรรมชาติคักเด้
ไปบักลาไปนี่ลาบักลาไปนอนตมไป นั่นแม่แม่นั่นแม่ผ้ามูอยู่แม่ผ้าน้องอยู่แม่
แม่น ตัวนั้นสิพาหมู่อยู่พุ่นมานอนน้ำได้บัดนี้
ตัวนั้นอยากมานอนน้ำมาเด่นน่ะนะ นี่นี่พี่น้องมานอนตมมานอนน้ำครับนี่
นอนตมครับเบิ่งเลยพุ่น้
โอ ย แต่มันอยู่ในป่าเนาะ สิง
เฮ้ยปลาเสียเสียบ่กินบ่เสียให้
สิง สิงโตอะไรกินหมดแล้วเนี่ยกับเสีย
อีหลีแม่น
อะไรกินหมดเลยนี่
ผู้ใดอั่น ใจบุญสุนทานครับมาแบ่งปันไปไว้ไว้บ้านไว้ซอง
เอา มาเอาน้ำพุต้นนะครับเด้อ
ครับมาเอาไว้บ้านครับ
เพิ่นไปหามาแต่สนามเพราะว่าอัน
อันนี้ก็คือแม่เพิ่นเอาไปขาเนาะคันเฮาสิปล่อยแม่นครับเอาพอ
อืมแม่ว่าง่ายโลดเนาะ แม่เขาไปขาครับ
เอาไปขาครับเวียดนามจีนพุ่นล่ะ
มีแต่โตใหญ่ๆล้วนเลยแม่เพิ่นน่ะพุ่นพุ่น
แม่นครับ
พุ่นเบิ่งแม่น้อยๆโอ้ยเอาไปอยู่นำกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำแข็งมาอยู่นำกัน <laughs> เนาะไอ้
ก็อยากมีเงินเด้เสียไปหมดว่ะ
นี่แม่ เรื่องนี้สิบ่ขาดทุนได้ผมว่านะ
บ่ขาดบ่ขาดดอกก็สิต่อได้อยู่แล้วครับพี่น้องเป็นหมดนี่
ครับแม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโต
เจ็ดตัวแม่นครับ สี่พันห้า สามพันเก้า สามพันห้า เจ็ดพัน
อืม
หากะไล่กันเบิ่ง
อืม
สิมี สามพันห้า อยู่สองตัว
มีสามพันหาตัวผู้เอาสิเอาไง
ตัวผู้แม่น
ตัวผู้นี่สามพันหา
แม่นครับ
ตัวแม่อีกสามตัว
สามตัว
สามพันเก้า
สามพันเก้า
บัดนี้ตัวตรงๆกันสี่พัน
สี่พันห้า
สี่พันหา
ครับ
ตัวใหญ่ก็มูนั่นเจ็ดพันนี่
เจ็ดพัน ครับแม่นเบิ่งไปนำกันแล้วเบิ่งดู
จะไม่ง่ายก็ได้ครับจะไม่ง่าย
เบิ่งดูบัดนี้เอาเป็นฝูงไปนำกันได้เลยนี่โอ้ย
โอ้โห
ข้าวเดียวก็เริ่มแม่กินหญ้ากินน้ำได้แล้ว
แม่นอันนี้มันก็สิเลื่อมแล้วสองสามหมื่นเนี่ยมันบ่เห็นหรอ
ครับ ครับแม่นผลเป็นนอนน้ำแล้วผล
ตาที่ต้นตะบักผูตัวนั้นหน่อย
เป็นแต่เอาไปเลี้ยงอยู่โอ้ยครับ
สังเวชใจ
ครับนี่แหละเอ้ยหมู่บ้านนี่มือคือมือนี่เวียดนามก็แย่งคุ้ยกันฆ่ากันอยู่สนาม
นี่ครับ แย่งแย่งกันอยู่ใส่แย่งสนาม
แย่งกันอยู่สนามบ้านซาดตีกัน
เอาแสดงแสดงว่าเวียดนามเขามาแล้ว
เวียดนามมาแล้วครับ
เวียดนามมาแล้วแสดงว่าซื้อขายกันได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละ ซื้อขายกันแล้วแม่นครับอัน
ตลาดขอนแก่นก็เปิดแล้ว
ตลาดขอนแก่นเปิดแล้วครับเป็นทางการแล้ว
เปิดหมดทุกตลาดแล้ว
เปิดเบิดทุกตลาดแล้วผมไปนอนน่ะไปเบิ่งข้างไปเบิ่งไปเบิ่งไปไกลๆกันเลยครับ
นี่พี่น้องบรรยากาศ
บรรยากาศครับเนี่ย
คุ้ยหน่อย
กล้วยเนี่ยครับโอ้
คุ้ยนอนตม
ค่อยนอนตมเนี่ยครับ
เอา เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
ครับผม
จังพอกันชิบหน้าชิบไม่เนาะ
ครับ
กับมื้อนี้ผมมันนันทั่วนะครับเด้อกับผู้ต้นกะ
ครับ
ขอกล่าวมาสวัสดีครับ
สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ